สวัสดีครับ ชาวราศีธนูครับ เราลองมาดูกันว่าเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ทิศทางสิ่งใดจะเกิดขึ้นครับ จะมีอะไรเข้ามาหรือจะมีพลังงานอะไรในการแนะนำนะครับให้คุณให้กับคุณชาวราศีธนูเป็น Monthly Check นะครับสำหรับเดือนนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่า พลังงาน เดือนนี้ธีมหลักๆสิ่งที่จะเข้ามาเป็นอย่างไร คุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีธนูก็ได้ครับ ดูได้หมดเลยนะครับ ผมทำเป็น แนวทางการ guideline พลังงานให้กับคุณ ถ้าคุณปรับพลังงานที่ตัวคุณให้ดีขึ้น แน่นอนว่าชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เราลองมาดูกัน ลองมาดู energy ครับ ที่จะเข้ามาหรือพลังงานที่อาจจะเข้ามาหรือ energy ของชาวธนูครับ เดือนมิถุนายนพลังงานนะครับที่อาจจะเข้ามาครับ อืมมี discovery ครับ intention intention คือความมุ่งมั่นคือความตั้งใจ ชาวธนูครับ บางคนกำลังแบบ ให้ความสนใจหรือโฟกัสจดจ่อกับสิ่งที่คุณรักครับ คุณกำลังโฟกัสจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ชอบครับ อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็น สิ่งอะไรที่มันมีค่ากับชีวิตของคุณนะครับ ตอนนี้เหมือนคุณกำลังให้ความสนใจตรงนั้นแล้วคุณจะได้ค้นพบ กับ เพชรเม็ดงามบางอย่างในตัวคุณก็ได้ ไพ่ใบนี้เหมือนคุณแบบออกเดินทางค้นหา ตัวเองนะครับ ออกเดินทางค้นหาสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่ต่างๆ คุณจะได้ค้นพบบางอย่างนะครับ ที่มันเป็นความตั้งใจของคุณก็ได้ อืมแล้วก็มี deception ครับ deception deception คือการซุบซิบการนินทาเนาะหรือการแบบ คนพูดลับหลังอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็คือถ้าใครทำงานแบบในองค์กรคุณก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของในที่ทำงานนะครับ แล้วก็มีคำว่า family หมายเลขสอง people นะครับ ในพลังงานหลักๆในในเดือนมิถุนายนเนี่ยผมรู้สึกว่า สิ่งที่คุณควรให้ความสนใจเลยคือ ตัวคุณ กับครอบครัว คือดูแลพลังงานของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ โฟกัสจดจ่อกับ กับงานของคุณนะครับ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปสนใจว่า เพื่อนร่วมงานหรือสถานที่ทำงานพลังงานในที่ทำงานมันถึงแม้ว่ามันจะเป็น ลบหรือ toxic แค่ไหน แต่เหมือนไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าให้คุณจดจ่อในในเนื้องานของคุณหรือจดจ่อกับ ความอ่ากับเป้าหมายกับเสียงของหัวใจของคุณต่างๆเหล่านั้น แล้วก็มีคำว่า family ในไพ่ family เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเหมือนคุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่าใช้จินตนาการของตัวเองเยอะมากขึ้นหรือ ดึงความเป็น innocent นะครับหรือความเป็นเด็กคือผมต้องบอกว่าจิตวิญญาณของเราเป็นจิตวิญญาณเหมือนเหมือนเด็กเนาะแต่เราโตขึ้นมาเนี่ยเราถูกกรอบสังคม อะไรต่างๆตีกรอบให้เราแบบต้องโตขึ้นพอเราโตขึ้นเรากลายเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันมีความเครียดเราเครียดเรื่องเงินเราเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายมันเลยทำให้คุณตัดขาดกับความเป็นเด็กในตัวเองมันทำให้คุณตัดขาดกับพลังงานที่สวยงามนั้นไปดังนั้นเหมือนพลังงานที่อาจจะเข้ามาคือ ลองสนุกกับชีวิตดู คือไม่ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณจะ เหนื่อยจะหนักจะทุกข์จะท้ออะไรคือผมอยากให้คุณสนุกกับชีวิต แล้วก็ พยายาม self-care ตัวเอง self-care ก็คือการดูแลตัวเองในทุกๆมิตินะครับเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะว่าในไพ่ทาโร่นะครับ เดือนมิถุนายนนี้นะครับอะไรจะเข้ามาอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีธนูหรือมีอะไรที่ไพ่ครับอยากจะแนะนำ King of Swords แน่นอนครับ King of Swords มามากับ Discovery ด้วยในไพ่ตำแหน่งตัวตนของคุณมันเป็น King of Swords คือราชาดาบคือ คุณเหมือนคุณพร้อมที่จะลุยด้วยชาวธนูเป็นชาวที่ตรงไปตรงมาเนาะ เอ่อเป็นคนที่ในไพ่เนี่ย Deception ด้วยความตรงของคุณความทะเยอทะยานของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้ คนอื่นเขามองคุณแบบเฮ้ย คุณ อาจจะอิจฉาคุณหรืออาจจะไม่ชอบคุณแต่ความตรงไปตรงมาของคุณมันมีมันออกได้ทั้งสองด้านเนาะมันเป็นได้ทั้งที่ บางครั้งการตรงไปตรงมาของคุณเนี่ย มันอาจจะทำร้ายคนอื่นด้วยหรือมันอาจจะทำร้ายตัวคุณเองด้วยดังนั้น การการที่เรามีสติ ในการพูดบางอย่างออกไปนะครับหรือ ผมรู้สึกว่าในในเชิงของจิตวิญญาณเนาะสมมติถ้า เราพลังงานเหมือนกันกับคนที่เป็นลบอะแล้วเราไปโต้เถียงเราไปโต้แย้งด้วยแน่นอนเราอยู่ในระดับเดียวกันพลังงานเดียวกันกับเขาแต่ถ้าเรามีพลังงานที่เป็น ความสงบความนิ่งนะครับ เขาจะว่าอะไรคุณมาก็ตาม คุณจะไม่ไปตอบโต้โดยการเถียงกับหรืออะไรแบบนั้นแต่คุณจะนิ่งก็ได้แต่ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณไม่ protect ตัวเองเลยนะครับ deception คือถ้า ใครมาทำร้ายคุณแล้วรู้สึกว่าล้ำเส้นคุณเนี่ยคุณสามารถที่จะ protect ตัวเองได้คุณอาจจะเลือกวิธีการพูดที่ ไม่ได้ใช้อารมณ์แต่เลือกวิธีการพูดที่ทำให้เขาได้เห็นตระหนักเห็นนะครับก็ได้ King of Swords ในไพ่ใบนี้ต้องบอกว่าในเดือนมิถุนายนสำหรับชาวราศีธนูมีหลายอย่างให้คุณได้ทำแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นงานหลักงานเสริมงานรองต่างๆเนี่ย เข้ามาหาคุณก็ได้ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามาชาวธนู ในเดือน มิถุนายน Eight of Cups ครับ แปดเหรียญ Three of Wands มี Balance ครับ Justice อืม แล้วก็มี Six of Coins Four of Coins ครับ ในพลังงานของไพ่เนี่ย ธีมหลักๆของเดือนนี้เลยนะครับสำหรับชาวราศีธนูแล้วก็เป็น Ace of Wands ในไพ่คำแนะนำมันเป็น Ace of Coins นะครับที่มันเป็นพลังงานของธีมเดือนนี้หลักๆเลยในเดือนนี้พลังงานหลักๆพลังงานใหญ่ๆก็คือความอดทน จริงๆ การอดทนการเรียนรู้เพิ่มเติมการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในในในด้านไหนก็ได้ที่คุณสนใจการลงทุนในตัวเองการพัฒนาตัวเองนะครับการเขาเรียกว่าความสม่ำเสมอในการทำงานความสม่ำเสมอในการที่ คุณจดจ่อหรือโฟกัสกับ สิ่งที่คุณทำอยู่ในงานของคุณแน่นอนว่าการทำงานของคุณความสำเร็จของคุณมันมาจากการที่ คุณอดทนผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วความอดทนเนี่ยแหละคือคีย์ของความสำเร็จแต่ถ้าคุณอดทน แล้วอยู่ถูกที่ถูกทาง คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอดทนในสถานที่ที่มันไม่ใช่อ่ะ คุณก็ไม่เติบโตเนาะเหมือนคุณอาจจะเคยได้ยิน ที่แบบเหมือนเราอยู่ผิดจุดผิดที่ทำงานสิบปีเราก็ไม่รวยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า ในธีมเดือนนี้เนี่ยคือ คุณอาจจะต้อง ค้นหาดูเนาะหรือ พินิจพิจารณาดูว่าความอดทนของคุณในงานนี้เนี่ย มันเป็นยังไงผมดูซีรีส์เรื่องนึงผมอยากผมอยากจะให้คุณเห็นในเรื่องของความอดทนนิดนึงผมดูซีรีส์เรื่องนึงเนาะก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็คือทำงานอยู่ในบริษัททำมาหลายปีแล้วแต่อยู่ในตำแหน่งเดิม อยู่หลายปีมากทำอยู่ในตำแหน่งเดิมแล้วเหมือนภรรยาของเขาก็พยายามแบบ คุณต้องกล้าพูด คุณต้องกล้า present ตัวเองกับหัวหน้าคุณคุณคุณต้องกล้าที่จะไปเติบโตในตำแหน่งแต่เหมือนผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาไม่กล้าเขาไม่กล้าพูดพอถึงจังหวะที่พูด หัวหน้าเขาเกษียณ <laughs> ผมเลยรู้สึกว่า เนี่ยถ้าเราอยู่ในองค์กรอะไรต่างๆมาแบบนานมากเป็นสิบปีแล้วคุณยังอยู่ในตำแหน่งเดิมอ่ะ มันมันแปลไปได้ทั้ง ศักยภาพของคุณ นะครับ อาจจะไม่โดดเด่นหรือ คุณอาจจะไม่กล้า หรือคุณอาจจะพึงพอใจในตำแหน่งของคุณก็ได้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณมีความสุขในตำแหน่งมันโอเคแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากเติบโตคุณอยากเพิ่มเงินเดือนมากขึ้นคุณอาจจะต้อง ลงทุนให้ถูกที่ให้ถูกจุดนะครับหรือให้ถูกองค์กรด้วยก็ได้ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าในเดือนนี้เนาะมันคือการที่คุณจดจ่ออยู่กับบางสิ่งในงาน ของคุณมันสร้างรายได้มันสร้างกำไรให้กับคุณหรือคุณอาจจะค้นพบทักษะศักยภาพความสามารถบางอย่างของคุณก็ได้ดังนั้นการลองผิดการลองถูกการลองให้รู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรมันจะทำให้คุณรู้ครับว่าเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่คุณชอบหรือสิ่งที่คุณไม่ชอบดังนั้นผมรู้สึกว่าการเรียนการพาตัวเองไปลงเรียนอะไรต่างๆหรือการพาตัวเองไปไปลองทำ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นงานอะเราจะได้รู้ชัดเจนกับตัวเองนะครับ ในตำแหน่งที่สามคีย์ของความสำเร็จเลยคีย์ของความสุขของคุณเนี่ยมันเป็น Three of Wands คือคุณได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากจะทำถ้าถามว่าในเดือนนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีธนูผมรู้สึกว่า มันมีความโดดเด่นในเรื่องของงานนะครับโก โกสู่เป้าหมายนะครับ สู่สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยคือ ไพ่ใบนี้ Three of Wands ถ้าถามว่า Three of Wands คืออะไรคือการกล้ากัดอ่าคือการกล้าตัดสินใจคือการกล้าทำคือการกล้าลุยคือการกล้าลองคือการกล้าเสี่ยงในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำหรือ คุณอยากจะได้สิ่งนั้นมามันอาจจะเป็นการกล้าบอกรักมันอาจจะเป็นการกล้า กล้าเสนอตัวเอง กล้าเสนอตัวเองในในในงานในความสามารถของคุณในศักยภาพของคุณว่า คุณพร้อมที่จะเรียนรู้คุณพร้อมที่จะเติบโตนะครับในในงานหรือในธุรกิจอะไรต่างๆลองดูครับผมรู้สึกว่า เราต้อง เอาตัวเองไปหาโอกาสด้วยถ้าโอกาสมันไม่มาหาเราเราอาจจะต้องพาตัวเองไปหาโอกาสตรงนั้นนะครับถ้าถามว่าในเดือนนี้เนี่ย อุปสรรคบททดสอบอะไรต่างๆ ความยากลำบากเนี่ยคุณจะก้าวข้ามอ่าก้าวข้ามผ่านมันไปได้อย่างไรมันมีคำว่า balance ขึ้นมา balance ตรงนี้มันคือ justice คือความยุติธรรมนะครับหรือความสมดุลมันน่าสนใจที่มันมาพร้อมกับ Six of Coins ก็คือตาชั่งความสมดุลเหมือนกันดังนั้นผมรู้สึกว่าให้คุณลองชั่งน้ำหนักลอง weight น้ำหนักดูเนาะว่าคุณจะจัดการกับปัญหา ที่เข้ามาหรือคุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆได้อย่างไรก็คือ การ หาสมดุลให้เจอ หรือการฟังตัวเองมากกว่าฟังเสียงของคนอื่น บางทีคนอื่นเขาอาจจะพูด อะไรต่างๆ มาทำให้มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณลดคุณค่าในตัวเองลง หรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจ คุณไม่สามารถทำได้ คุณลองหาที่ปรึกษา คุณลองไปปรึกษาคนที่เขามีพลังงานบวกกว่าคุณนะครับ ไม่ใช่มีพลังงานลบกว่าคุณ หรือไปปรึกษาคนที่เขาเคยประสบความสำเร็จ หรือคนที่ประสบความสำเร็จอยู่นะตอนนี้ก็ได้ หรือคนที่เขามีมุมมอง ดีๆอะครับ คุณอาจจะได้รับคำตอบดีๆก็ได้ หรือในไพ่ใบนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าในเรื่องของการเงินเนาะ มันมีเงินเข้ามา มันมีเงินออกไปอะไรต่างๆเนี่ย ผมรู้สึกว่า สิ่งที่ทำได้เลย ให้เข้าใจว่าเงินมันก็ต้องมีเข้ามา มันก็ต้องมีออกไป เพราะว่า Six of Coins เนี่ยมันเป็นกระแสการเงินที่เข้าและออก เข้าและออกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอยากให้คุณสบายใจ ตราบใดที่คุณยังมีงานอยู่ นั่นแสดงว่าคุณยังมีเงินอยู่ คุณต้องสบายใจหรือสำนึกรู้คุณงานหรือขอบคุณงานนั้นๆ แต่ถ้า ปัญหามันอยู่ที่บุคคลหรืออยู่ในองค์กรที่เหมือนเขาเอาเปรียบคุณ ต่างๆ คุณก็อาจจะต้อง ป้องกันตัวเอง หรือเขาเรียกว่ามีขอบเขตของตัวเองด้วยว่าเฮ้ย ล้ำเส้นเรามากจนเกินไปแล้วนะ คุณก็อาจจะต้องแบบ เออโปรเทคบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ให้เขาแบบได้ได้ได้รู้ตัวบ้างบางครั้งเราก็อาจจะต้องเออร้ายบ้างอะไรแบบนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าเราแบบเป็นคน คือในเชิงของจิตวิญญาณแน่นอนแหละว่าเราจะต้องเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาแต่ จิตใจดีจิตใจเมตตาแล้วคุณถูกทำร้ายคุณถูกเอาเปรียบอะนั่นแสดงว่าคุณมีพลังงานที่เป็นหยินหรือพลังงานของ ธาตุน้ำมากจนเกินไป ดังนั้นคุณต้องใส่ความสมดุลลงไปก็คือพลังงานของหยาง พลังงานของผู้ชาย พลังงานของการต่อสู้ protect ตัวเองนะครับ พลังงานของแบบ ปกป้องตัวเองมันถึงจะได้สมดุล ก็คือการมีหยินและหยางที่สมดุลนั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าในเดือนนี้เนี่ย ในตำแหน่งที่ห้า มันเป็น major accomplishment หรือ ความสำเร็จหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะประสบความสำเร็จได้ในเดือนนี้คือ ไม่รู้คุณวางแผนการเก็บเงินหรือเปล่าเนาะแต่ในเดือนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเออคุณน่าจะมีการวางแผนทางการเงิน ในเดือนนี้ควรวางแผนทางการเงินดีๆนะครับผมรู้สึกแบบนั้น อาจจะเอาเงินไปต่อยอด เอาไปฝากในกองทุนเอาไปฝากในหุ้นในหุ้นซื้อซื้อทองหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้ก็อาจจะเป็นคำแนะนำให้กับคุณ หรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ย Four of Coins คือถ้าคุณรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าชาวราศีธนูในเดือนนี้มันมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ โอกาสดีๆเข้ามาอยู่ ในคำแนะนำจาก Divine นะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ Ace of Wands ในไพ่ใบนี้นะครับ มันคือการเริ่มต้น มันคือการเรียนรู้ มันคือ passion มันคือไฟ มันคือความความรู้สึก ไอเดียที่มันเปิดออกความคิดที่แตกต่าง มุมมองที่มันแตกต่าง ถ้าคุณมีมุมมองเดิมๆของชีวิตมันก็อาจจะต้องใส่มุมมองใหม่ๆลงไปที่เป็นมุมมองที่สร้างสรรค์มากขึ้นก็ได้ หรือไพ่ใบนี้บางคนก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นเนาะเพราะว่ามันมี discovery มาด้วยคือการค้นพบ บางคนก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่นะครับ เพราะว่าอะไรมันผมรู้สึกว่าเหมือนคุณได้ไปอยู่ในตำแหน่งหรือเติบโตในในตำแหน่งในงานก็ได้แล้วมันเกิดการซุบซิบนินทาสำหรับบางคนเนาะหรืออาจจะเป็น โอกาสดีๆที่จะเข้ามาหาคุณก็ได้ มันมีสัญญาณของสิ่งดีๆนะครับเข้ามาอยู่ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าโอ้ อะไรจะเข้ามาอะไรจะเกิดขึ้นครับสำหรับชาวราศีธนูในเดือน มิถุนายนนี้บ้าง อะไรจะเกิดขึ้นครับอะไรจะเข้ามาหรือทิศทางพลังงานนะครับสำหรับชาวราศีธนูในเดือน มิถุนายน อืม a breakthrough is at hand นะครับ breaking through ไพ่ใบนี้คือความอดทนนั่นแหละ คือความสำเร็จของคุณอ่ะ มันมาจากตัวคุณสร้างเอง มันมาจากการที่คุณค้นหาตัวเอง มันมาจากการที่คุณลองผิดลองถูก มันมาจากการที่คุณผ่านความล้มเหลว ผ่านความยากลำบาก ผ่านความทุกข์อะไรต่างๆ แต่คุณไม่ทิ้งมัน คุณไม่ย่อท้อ คุณลุกขึ้นมาสร้างต่อ คุณลุกขึ้นมาทำใหม่ คุณลุกขึ้นมา จัดการตัวเองใหม่ คุณลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนแก้ไขใหม่ ดังนั้นในเส้นทางที่คุณกำลังเดินในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ย ผมต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ คือแน่นอนแหละ ผมรู้สึกว่าทุกทุกงานอ่ะมันเหนื่อยอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่างานไหนก็ตาม มันเหนื่อย แต่มันเหนื่อยคนละแบบ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ย สนุกกับมันไหมแค่นั้นเลย คุณจะทิ้งมันไหมแค่นั้นเลยอะครับ ดังนั้นความสำเร็จต่างๆ มันอยู่ที่ตัวคุณนะครับ ว่าคุณจะทิ้งความฝันทิ้งความสำเร็จ เพราะ คุณยังไม่เห็นมันเป็นรูปเป็นร่าง หรือคุณรีบมากจนเกินไปหรืออะไรต่างๆ แต่แน่นอนถ้าคุณทำมันด้วยความสุขอะคุณก็สามารถไปได้เรื่อยๆนะครับ พลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นครับ พลังงานที่อาจจะเข้ามาคำแนะนำนะครับ Finding Sanctuary ครับ Opening to your special source ครับ ไพ่ใบนี้คือการกลับเข้ามาสู่โลกภายในหรือความศักดิ์สิทธิ์ภายในหรือความสงบภายในของคุณ Open to your special source เนี่ยคือการ เปิดใจ ในเรื่องราวของ จิตวิญญาณ เปิดใจในเรื่องราวของการฝึกในเรื่องของกฎ จักรวาลกฎแรงดึงดูดอะไรต่างๆนะครับ หรือการมีสมาธิจดจ่อครับอยู่กับปัจจุบันขณะต่างๆก็ได้ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีธนูนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคำพูดของคนอื่นมันมากระทบคุณ ความสงบ กลับเข้ามาสู่ภายใน หรือเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าการใช้ชีวิตทางโลกของคุณมันเหนื่อย ทำงานเยอะเหนื่อยโหลดลองสังเกตตัวคุณดูว่า ร่างกายกำลังบอกอะไรสำหรับผมเนี่ยคือการนั่งสมาธิ คือการอยู่กับปัจจุบัน คือการอยู่กับตัวเอง เวลากินข้าวอยู่กับการกินข้าว เวลาดื่มน้ำอยู่กับการดื่มน้ำ ซึมซับซาบซึ้งอะครับ กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเรานั่นเองนะครับ คุณจะได้ยินเสียงตัวเองแบบชัดเจนมากขึ้น ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับชาวธนูครับในเดือนมิถุนายน Pause through any insecure ครับ แน่นอนว่า หยุดทุกๆความกังวลของคุณนะครับ มันมีเสียงรอบข้างที่มันดังยุ่งเหยิง อาจจะเป็นเสียงของคนอื่น อาจจะเป็นเสียงของคุณเองที่มันเป็นเสียงแห่งความฟุ้งซ่าน เสียงแห่งความกลัว เสียงแห่งความกังวล อะไรต่างๆ หยุดมันครับ ไพ่ใบนี้คือจักระที่หกครับ ก็คือการกลับเข้าสู่สติสัมปชัญญะ การกลับเข้าสู่สติปัญญา หรือการใช้ เอ่อ เขาเรียกว่า mindfulness เนาะ mindfulness คืออาจจะเรียกว่ายังไงดี เจริญ สติ อะไรต่างๆเหล่านั้น พยายามอย่าให้ความคิดหรือตามทันความคิดของคุณก็ได้ การตามทันความคิดหรือการที่คุณอยู่กับความสงบอยู่กับปัจจุบันขณะ มันจะทำให้คุณได้ยินเสียงแบบ ที่คุณไม่เคยได้ยินของตัวเองว่าเฮ้ยเออเรามีความคิด แบบนี้เกิดขึ้นมา คุณจะได้ยินทั้งเสียงที่ดีและเสียงที่ไม่ดีของตัวเองนะครับ นี่คือคำแนะนำของคุณในเดือนนี้เลย ก็คือลองลอง ลองฝึกสังเกตดูทุกๆอารมณ์ ทุกๆความคิดของตัวคุณว่านี่คือความคิดของคุณ หรือความคิดของคนอื่นที่กำลัง บงการชีวิตของคุณอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูในเรื่องของงานว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณบ้าง ชาวธนูครับไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศีธนู ในเรื่องของงาน อันเล็กอัพครับหมายเลขสามสิบสี่ไพ่ดินใบนี้คืออันเล็กอัพเหมือนคุณต้องเติบโตด้วยลำแข้งของตัวคุณเองเนาะชาวราศีธนู คือไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คุณต้องเติบโตด้วยลำแข้งของตัวคุณเอง และไพ่ใบนี้ในเดือนมิถุนายนผมรู้สึกว่าเออคุณอาจจะต้องปีนป่าย คุณอาจจะต้องฝึก คุณอาจจะต้องลองผิดลองถูก ไม่ว่าเป็นการฝึกแบบไหนทั้งจิตวิญญาณ หรือฝึกในเรื่องของความสำเร็จทางโลกของคุณ คุณจะเติบโตด้วยตัวคุณเองนะครับ ในเรื่องของงานก็อาจจะพูดถึง ความอดทน ไพ่อาจจะแนะนำอะไรในเรื่องของเงินครับ Deep Knowing ครับหมายเลข สี่สาม สามสี่สี่สาม นะครับอาจจะไม่ได้บังเอิญอาจจะเป็น Angel Number สามสี่สี่สาม คือ ความสมดุล ทางโลกทางจิตวิญญาณ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ย Deep Knowing คือคุณต้องเข้าใจพลังงานของเงิน ความจริงเลยถ้าคุณอยากจะมีเงินเยอะมากขึ้น คุณต้องทำอะไรครับ คุณต้องทำงานเยอะมากขึ้น คุณต้องทำงานแบบหลากหลายมากขึ้น คุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่า จะทำยังไงให้ ตัวคุณนั้นสร้างเงินมากขึ้น นอกจากการใช้กฎแรงดึงดูดแล้วคือคุณต้อง พัฒนาศักยภาพความสามารถ หรือคุณจะเป็นคนที่อยู่ในวงการตัวเองเนี่ย คุณจะโดดเด่นได้อย่างไร คุณจะมีชื่อเสียงจากวงการที่คุณอยู่ได้อย่างไรนะครับ มันก็คือการที่คุณต้องพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง ดังนั้นเงินจะเข้ามาหาคนที่มีศักยภาพมีความสามารถนะครับ มากๆ หรือเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า คนให้ความสนใจ แต่ถ้าถามผมเนาะในไพ่ใบนี้ Deep Knowing เนี่ย ในเรื่องของเงินไพ่อยากจะแนะนำอะไรคือ ความสงบ ความสบายใจ ความรู้สึกปลอดภัยในเรื่องของเงิน ไม่ว่าคุณจะมีเงินเยอะ มีเงินน้อย ก็ตาม แต่ไพ่ใบนี้คือ สงบครับ เมื่อคุณสงบ พลังงานของคุณจะสูงขึ้น เมื่อพลังงานของคุณสูงขึ้น แน่นอนว่าเงินเป็นพลังงานสูง เงินเป็นพลังงานของความรัก เงินไม่ได้เป็นกิเลส เงินเป็นตัวแทนของการแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณได้บางสิ่ง และคุณต้องจ่ายเงินนั้นออกไปให้เป็นกำไรของพ่อค้าของแม่ค้าต่างๆ ในไพ่ใบนี้นะครับ ถ้าถามว่าแนะนำอะไรในเรื่องของเงินผมรู้สึกว่าสบายใจในเรื่องของเงิน ฝึกในเรื่องของความรู้สึกที่มั่งคั่ง ไม่ได้ฝึกในเรื่องของความรู้สึกที่ยากจน จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้ยากจน จริงๆแล้วคุณอาจจะมีเงินเยอะมากๆ แต่ในความรู้สึกลึกๆของคุณมันมีความยากจนอยู่ มันยังมีความพร่องในพลังงานของความขาดแคลนอยู่ คุณอยากมีมากกว่านี้ คุณอยากมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ในความรู้สึกปัจจุบันของคุณอ่ะ คุณต้องสร้างความรู้สึกว่าคุณมีล้นเหลือแล้วให้ได้นะครับ แล้วเงินมันจะเข้ามาเองโดยที่คุณไม่ต้องรีบเลย เงินจะเข้ามาเรื่อยๆ จนคุณเห็นเองว่าเฮ้ยมันมีเงินเข้ามาจริงๆ มันมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ และการบริหารจัดการการเงิน หรือการใช้เงินอย่างมีสติปัญญาอย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนะครับ ไม่ได้เก็บอย่างเดียว ไม่ได้ใช้อย่างเดียว แต่ให้มีความสมดุลว่าเงินคุณก็ต้องจ่ายต้องใช้เพื่อเติมความสุขที่เงินสามารถซื้อได้ และคุณก็ต้องเก็บเพื่อให้เงินงอกเงยออกดอกออกผลหรือให้เงินต่อเงินนั่นเองนะครับ วิธีให้เงินต่อเงินก็หลากหลายก็คือการลงทุน เนาะ คุณอาจจะทำธุรกิจแต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน ถ้าคุณจะเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจ คุณก็ต้องศึกษาในธุรกิจต่างๆ ตรงนั้นให้ดีก่อนนะครับ ก็ ข้อความสำหรับชาวราศีธนูสำหรับเดือนมิถุนายนนี้ก็น่าจะประมาณนี้เลยก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับมีความหมายสำหรับช่องนี้มากๆขอบคุณมากๆครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ